โอ้ยโอ้ ไอ้บ้าเอ้ย
อ้าวเป็นไง เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ห้องเรียนมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ไหวละ หืม เฮ้ย รองเท้าหายไปไหนวะ เฮ้ย อะไรวะ ใครเอารองเท้ากูไปวะเนี่ย หืม เฮ้ย อยู่ไหนอะ
อ้าวตื่นแล้วเหรอ
ที่ที่ไหนเนี่ย แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
ข้าชื่อชีเฉียวหัวเป็นศิษย์ของชีเฉียงเฉียง และที่เนี่ยก็คือบ้านข้า
อ่า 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 อ๋อ ขอบคุณที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นไร ข้านึกว่าข้าช่วยหมาตัวหนึ่งเท่านั้นเองอะ ว่าแต่เจ้า แต่ตกน้ำตกท่าที่ไหนมา
ข้ากำลังตามหารองเท้าอยู่
อืม ดินแดนแห่งนี้ อันตรายนะ ข้าเกรงว่าถ้าเจ้าออกไปจะถูกยุงกัดตายซะก่อน <laughs> ว่าแต่ เจ้าเป็นนักเรียนเวทมนต์ใช่ไหม เอาไว้ข้าจะสอนวิชาให้เจ้าเอาไว้ติดตัวแล้วกัน
วิชาอะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเจ้าจะรู้เอง
เฮ้ยรองเท้ากู เฮ้ยแกเอารองเท้าคืนมานะ โอ้ยอยากมีเรื่องใช่ไหมแก ดาว โอ้ยกา โอ้ยแก เฮ้ยเป็นไรมากเปล่า
ข้าไม่เป็นไร ที่เหลือฝากด้วยนะ
ไม่ นายต้องไม่เป็นอะไร
ข้าไม่เป็นไรง่ายๆหรอก
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น วางใจได้ เราจะล้างแค้นให้นายเอง เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยนี่แกยังไม่ตายเหรอ
เฮ้ยกูอยู่น้ำไปหาซื้อน้ำมา
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย มันนี่เลยมึงเนี่ยชอบทำให้เขาเป็นห่วงอยู่เรื่อยรู้เปล่า ฮะ โอ้กูนึกว่าตายไปแล้ว
การ
迫るショッカー地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。迫る。